สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของกิ่งฟ้าพยากรณ์ กิ่งฟ้า 2465 อาจารย์กิ่งฟ้าหรืออาจารย์ตองนั่นเองนะคะ ก็เป็นการทำนายดวงนะคะ ประจำทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งคลิปอันนี้ก็จะเป็นประจำเดือนกันยายน 2560 อย่างเช่นเคยค่ะ ก็กิ่งฟ้าก็จะทำนายไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพรวมถึงวิธีการทำบุญนะคะ แล้วก็บทสวดมนต์ในการสอดแทรกนะคะ เข้าไปในการทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าก็จะมีกิมมิคเป็นของตัวเองก็คือการทำนายจากไพ่นะคะ ต่างสำรับนะคะทุกท่านอาจจะเห็น สำรับอื่นๆสำรับแตกต่างกันบ้างในแต่ละเดือนนะคะ หรือแต่ละสัปดาห์นั่นเองค่ะ แล้วก็มีการสอดแทรกเรื่องการทำบุญนะคะ บทสวดมนต์ต่างๆนะคะ ในจังหวะของดวงของท่านนั้นๆนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าก็จะทำนายเป็นทั้งหมด 12 ราศีนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าจะแยกให้ตั้งแต่ราศีมังกรยันธนูนะคะ แต่ก่อนที่กิ่งฟ้าจะเริ่มในการทำนายดวงของประจำของแต่ละราศีกิ่งฟ้าต้องกราบขอบพระคุณก่อนเลยนะคะ เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามกิ่งฟ้าทั้ง Channel ใน YouTube Subscribe ตอนนี้ก็เป็น Subscriber ประมาณ 11,000 บวกๆนะคะ แล้วก็ ใน Facebook ตอนนี้ก็ 9,000 บวกๆขอบคุณมากจริงๆนะคะสำหรับทุกการติดตามนะคะ เพราะว่า กิ่งฟ้าทำด้วยการเริ่มจากแบบไม่มีอะไรจริงๆ คือเริ่มจากศูนย์นะคะ ยันมาถึงตรงนี้ได้กิ่งฟ้ามองว่าอาจจะใช้เวลาเป็นปีก็จริง แต่กิ่งฟ้ามองว่า มันเป็นความสุขที่กิ่งฟ้าได้ทำการกุศลให้กับทุกท่าน ซึ่งถ้ากิ่งฟ้าพูดผิดประการใดอาจจะพูดเร็วเกินไปนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าเป็นคนติดการพูดเร็วจากภาษาอังกฤษนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าก็อาจจะพูดภาษาไทยผิดอักขระบ้าง หรือใช้คำพูดที่สลับไปสลับมา หรือว่าทำให้คุณอาจจะเข้าใจ ไม่ทั้งหมดนะคะ ในคลิปต่างๆที่กิ่งฟ้าทำประจำทุกเดือนหรือทุกสัปดาห์กิ่งฟ้าต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ล่วงหน้านะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆในการทำคลิปนี้นะคะ มีเจตนาดีๆนะคะ ในการให้ทุกท่าน เพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่ได้พร้อมในการปรึกษาดวงชะตากับกิ่งฟ้า กิ่งฟ้าเลยมองว่าเนี่ยคือช่องทางที่ดีนะคะ ในการเผยแพร่ดูดวงการกุศล เพราะว่าทุกท่านจะได้ดูเป็นไกด์ไลน์หรือแนวทางนะคะ ว่าท่านต้องระมัดระวังนะคะ อะไรบ้างในประจำเดือนหรือประจำสัปดาห์นั่นเองนะคะ เพราะบางทีบางครั้งถ้ากิ่งฟ้าเตือนว่าอ่ะคุณต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องอารมณ์นะคะ หรือคนรอบข้างนะคะ ก็ต้องเตือนตัวเองหรือมาระมัดระวังด้วยตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงชะตา ถึงแม้ในบนโลกนี้จะไม่มีเหตุบังเอิญบนโลกนะคะ แต่กิ่งฟ้ามองว่ายังไงก็ตามแต่คุณเองหรือคนที่มาดูกิ่งฟ้าเนี่ยทุกท่านที่มองกิ่งฟ้าหรือดูกิ่งฟ้าอยู่นะตอนนี้และได้ยินเสียงและมือของกิ่งฟ้าเนี่ยคือท่านเป็นคนกำหนดดวงชะตาของตัวท่านเองไม่ใช่ใครอื่น ไม่ใช่ ใครทั้งนั้นก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคือตัวเราเป็นคนกำหนดนะคะว่าจะให้มันดีจะให้มันร้ายหรือจะให้มันเป็นไปตามดวงนะคะฉะนั้นถ้าอะไรที่ไม่ดีระมัดระวังแล้วก็หมั่นสวดมนต์หมั่นทำบุญถ้าเราเป็นชาวพุทธนะคะหรือว่าหมั่นทำบุญทำทานต่างๆนะคะคุณจะเป็นศาสนาอื่นก็ตามนะคะ แล้วถ้าดวงรู้สึกมันดีอยู่แล้วเราก็อย่าไปเหลิงหรือว่าอย่าไปเตลิดว่าเฮ้ยดวงฉันดีฉันจะต้องดีตลอดคือทุกอย่างมันมีเวลาของมันมีทั้งดีและไม่ดีเหมือนหยินหยางคือขาวและดำฉะนั้นแปลว่าอะไรชีวิตสามารถขึ้นสุดได้สามารถลงสุดได้เราต้องอยู่บนความพอดีมีสตินะคะไม่ดีใจมากเกินไปไม่ทุกข์มากเกินไปอยู่บนความพอดีคือพอใจในสิ่งที่ตนมีหรือเพียงพอในสิ่งที่เรามีนั่นเองนะคะ ฉะนั้น กิ่งฟ้าอยากให้มองคลิปของกิ่งฟ้าเป็นเพียงแนวทางแต่เพียงเท่านั้นอย่าดูแล้วงมงายจะต้องเกิดแบบนี้จะต้องเป็นแบบนี้แล้วกิ่งฟ้าทำนายโดยกว้างฉะนั้นมันจะตรงทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าทุกคนเกิดต่างวาระกันต่างราศีต่างวันเกิดต่างเวลาตกฟากวันเดือนปีเกิดยังต่างกันนะคะหรือว่าเกิดสถานที่ต่างประเทศอยู่ในจังหวัดอื่นจังหวัดต่างๆที่มันต่างกัน time zone ต่างกันก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านดวงจะไม่เหมือนกันแต่ละคนอยู่แล้วแต่การทำนายเนี่ยเป็นการทำนายโดยกว้างฉะนั้น กิ่งฟ้าเลยบอกว่าต้องดูเป็นแนวทางเพียงพอนะคะถ้าท่านใดอยากปรึกษาดวงชะตาส่วนตัวกับกิ่งฟ้าซึ่งกิ่งฟ้ามีค่าครูในการแบ่งส่วนทำบุญอยู่แล้วนะคะถ้าคุณติดตามใน Facebook ส่วนตัวของกิ่งฟ้าสามารถไปดูได้เลยว่ากิ่งฟ้าจะทำบุญเป็นประจำซึ่งจะแบ่งส่วนค่าครูเนี่ยทำให้กับทุกเจ้ากรรมนายเวรที่มาปรึกษาดวงชะตากับกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะเปลี่ยนเบอร์มงคลที่กิ่งฟ้าทำมาทั้งหมด 7-8 ปีเมื่อก่อนกิ่งฟ้ามีเพจชื่อว่ากิ่งฟ้านัมเบอร์นะคะคือนานมากแล้วนะคะซึ่งกิ่งฟ้าทำมาจริงๆ 7-8 ปีนะคะซึ่งประสบการณ์ในการทำนายเบอร์ ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็เรื่องการทำนายดวงถ้าใครอยากปรึกษานะคะก็สามารถติดต่อทางไลน์ด้านล่างมาได้เลยนะคะซึ่งสามารถสอบถามค่าครูกันได้ถ้าสมมติว่าค่าครูกิ่งฟ้าอาจจะสูงไปสำหรับท่านสามารถดูใน YouTube ของกิ่งฟ้าได้เลยหรือว่าในไลฟ์นะคะใน Facebook ส่วนตัวของกิ่งฟ้าซึ่ง follow กันได้เลยไม่ว่ากันนะคะแล้วก็ ถ้าท่านใดอยากเปลี่ยนชื่อจริงนะคะชื่อเล่นนะคะก็สามารถมาปรึกษากับกิ่งฟ้าได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงเดี๋ยวอนาคตกิ่งฟ้าก็จะนำการทำนายดวงต่างๆหรือการเสริมดวงต่างๆเข้ามาสอดแทรกให้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะซึ่งมันเป็นกิมมิคของกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเดือนที่ กิ่งฟ้าว่ามันจะเป็นเกือบสิ้นปีและเราดำเนินมา เกินครึ่งทางและฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากให้ทุกท่านคิดว่ามันอีกนิดเดียวก็ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับคนที่ทุกข์นะคะก็ อยากให้พยายามมองโลกในแง่ดีนะคะ พยายามก้าวผ่านไปไม่ให้ได้นะคะ คือเดี๋ยวมันก็เช้าวันรุ่งขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันก็วันไหวแล้ว เดี๋ยวมันก็ วันถัดไปและมันไม่มีวันเก่าๆ มันมีแต่วันใหม่ๆ เรามองไปข้างหน้ามองขึ้นฟ้าเรายังมองแต่ลงดินอย่างเดียวนะคะ ก็เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติให้มันคิดดีขึ้น คิดบวกมากขึ้นนะคะ จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตแล้วอย่างมีความสุขได้นั่นเองนะคะ ใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ล้มอยู่พยายามลุกขึ้นมานะคะ แล้วใครที่เห็นคนอื่นล้มอย่าไปเหยียบซ้ำหรือซ้ำเติมคนอื่นเขานะคะ มันเป็นบาปมันไม่ใช่เรื่องดีนะคะ เรื่องส่วนเรื่องความรักกิ่งฟ้าอยากย้ำทุกท่านเป็นประจำว่าความรักเนี่ยถึงแม้จะไม่มีการแบ่งแยกเรื่องเพศเรื่องอะไรก็ตามแต่ ชาวสีรุ้งกิ่งฟ้าก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารักมากเลยนะคะ เพราะคนเราไม่ควรจะแบ่งแยกกันเรื่องความรักว่าจะต้องเป็นเพศนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือเราเป็นคนดี เราไม่ผิดศีลข้อ3 คือไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย เพศเดียวกัน รักเพศเดียวกัน อย่าผิดศีลข้อ3 คือมันอยู่ที่การปฏิบัติของแต่ละคน มันไม่ได้อยู่ที่เรื่องเพศ เรื่องฐานะ เรื่องความเป็นคนดีค่ะ ฉะนั้นคิดดีทำดีแล้วเป็นคนดีนะคะ จะเขียนอะไรจะพูดอะไรคิดก่อนที่จะพูดนะคะ มีสติก่อนที่จะพิมพ์ลงไปนะคะ ก่อนที่จะส่งเซนส์ลงไปนะคะ ฉะนั้น อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ความคิด อยู่ที่สติของเรา สติปัญญาด้วยในการ ดำเนินชีวิตนะคะ อย่ามองทุกอย่างเป็นความทุกข์ อย่ามองทุกอย่างเป็นความเครียด บางทีบางครั้งคนอื่นเขาลำบากกว่าเราเขายังสู้เลยนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ใช้คำนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ฉะนั้นสู้ๆค่ะทุกท่าน กิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านจริงๆนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูดวงประจำเดือนกันยายนทั้งหมด 12 ราศีประจำปี 2560 กันได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2560 ค่ะ พบกับกิ่งฟ้าอย่างเช่นเคยนะคะ ก็กิ่งฟ้าจะใช้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ในการเปิดดวงให้กับทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ ถ้าท่านใดติดตามกิ่งฟ้าเป็นประจำจะทราบดีนะคะ ว่ากิ่งฟ้าจะเป็นอาจารย์สอนไพ่พระพิฆเนศอันนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกันมาได้เนาะโอเค เรามาดูดวงกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นกิ่งฟ้าจะใช้ไพ่ปู่พิฆเนศในการเปิดว่าท่านต้องการจะบอกหรือกล่าวอะไรนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มในการทำนาย การงานการเงินความรักสุขภาพรวมถึงวิธีการทำบุญต่างๆนั่นเองค่ะ ไพ่ขึ้นคำว่า Splendor นะคะ ไพ่ขึ้นค่อนข้างดีมากเลยพอสมควรนะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะกำลังเหมือนเล่นอยู่กับบรรยากาศรอบๆข้างนะคะ ที่เป็นดอกไม้นะคะ ดอกชบาต่างๆนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องการพูดการเจรจาการค้าขายต่างๆ หรือว่าโดยเฉพาะพวกสปา พวก ของสวยงาม เครื่องประดับตกแต่ง พวกกิเลสตัณหาต่างๆค่ะ ที่ผู้ชายผู้หญิงใช้ก็ตามแต่นะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เล็บนะคะ มีอีกหลากหลายมากที่กิ่งฟ้าอาจจะเอ่ยหรือกล่าวไปไม่หมดหรือพวกศิลปะความงามต่างๆหรือศิลปะ art อะไรเงี้ย graphic design นะคะดีไซเนอร์นะคะแฟชั่นต่างๆนะคะแฟชั่นดีไซเนอร์อะไรเงี้ยคือกิ่งฟ้ามองว่าดีหมดเลยนะแล้วก็ถ้าวิ่งใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำเจรจาถ้าเพียงในเดือนนี้คุณพูดจาดีๆพูดน่ารักหรือว่าเข้าหาคนเขาดีๆเนี่ยมีแต่คนรักคนเอ็นดูคุณแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังแค่นี้นิดหน่อยคือบางทีบางครั้งชีวิตเราอาจจะดีขึ้นนะคะเราก็ไปเหลืองกับมันฉะนั้นอยู่บนความพอดีนะคะอย่าทุกข์จนเกินไปและอย่าสุขจนเกินไปบางทีคนเราเนี่ยทุกข์จนเกินไปจนรู้สึกว่าลืมและความสุขเป็นยังไงหรือว่าจิตใจเราไปคิดลบสิ่งต่างๆก็ดึงพลังงานด้านลบหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ลบๆเข้ามาตามจิตที่เราคิดแต่ถ้าเราสุขเกินไปนะคะเราก็จะลืมว่าเฮ้ยความทุกข์เป็นยังไงพอเราถึงความทุกข์หรือดวงตกเราก็จะลืมไปว่าเฮ้ยการล้มมันเป็นยังไงการแพ้มันเป็นยังไงจนกระทั่งเราอาจจะเฟลไปในที่สุดนะคะมันกลายเป็นว่า ดีสุดแล้วก็ร้ายสุดฉะนั้นอยู่บนความพอดีนะคะอยู่บนกลางๆมัชฌิมานะคะถ้าสมมติเราไปดีสุดกับมันมันก็จะเป็นแบบนั้นละค่ะบางทีตกมาตายมาแล้วคุณรู้สึกว่าตั้งรับหรือตั้งตัวไม่ทันฉะนั้นกิ่งฟ้าเป็นห่วงทุกคนเลยบอกว่า ไพ่อันนี้ขึ้นมาดีก็จริงแต่เราอยู่บนความ พอดีพอดี ดีก็ดีไปนะคะร้ายนะคะเราก็ปรับปรุงแก้ไขมันแค่นั้นเองนะคะแต่โดยรวมกิ่งฟ้าก็ไม่ขอทำอะไรเพิ่มทำนายอะไรเพิ่มเติมนะกิ่งฟ้ามองว่าดีเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะโดยเจาะลึกเลยดีกว่า โอเค เรามาดูการงานกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไร โอ้ไพ่ขึ้นดีมากอ่ะ <laughs> ไพ่ขึ้นดีนะ นานๆจะเจอราศีที่ขึ้นดีมาเลยนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนไพ่ขึ้นว่าคุณอาจจะลาออกจากงานหนึ่งเพื่อไปรับอีกงานหนึ่งหรือออกจากตำแหน่งหนึ่งเพื่อไปรับอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่ากำลังคิดจะลาออกจากงานเพื่อไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ย่อมดีเหมือนกันคือไพ่มันขึ้นว่าทิ้งสิ่งเก่าๆหรือทิ้งบางอย่างบางโอกาสเพื่อไปรับอีกโอกาสหนึ่งที่ดีกว่าเดิมคือเนี่ยในเดือนนี้คือใครคิดจะทำพวก ธุรกิจส่วนตัวเพิ่มก็ได้อาจจะมีงานประจำทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่มมาอีกธุรกิจออนไลน์ต่างๆก็ได้นะคะ มองว่าดีมากดีมากๆด้วยนะคะไพ่ขึ้นประสบความสำเร็จนะคะแต่เราอย่าไปเหลืองกับมันกิ่งฟ้าบอกคุณตั้งแต่แรกแล้วไงว่าไพ่พระพิฆเนศขึ้นดีฉะนั้นดวงของคุณพวกอย่างเงี้ยมันจะขึ้นดีตามโดยธรรมชาติมันก็แปลกดีนะคะเป็นอย่างนี้ทุกราศีเลยค่ะไปถ้าคุณไม่ใช่ราศีคุณคุณก็ไปดูราศีอื่นก็ได้มันจะเป็นไปตามนั้นก็กิ่งฟ้าก็จับสดๆนะคะสับสดๆด้วยเช่นกันแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าถ้าใครทำงานนะคะที่เป็นธุรกิจส่วนตัวจะมีลูกค้าเข้ามาติดมากขึ้นลูกค้าเข้ามาให้ความสนใจ มีคนแนะนำต่อปากต่อปากก็ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสขยายกิจการเพิ่มเติมนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังมากเพิ่มเติมคำว่าชื่อเสียงเนี่ยบางทีบางคนชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีแต่อันเนี้ยในทางที่ดีนะคะแล้วก็ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับพวก wedding ต่างๆนะคะหรือว่าเป็นพวกงานจัดงานอีเวนต์ต่างๆกิ่งฟ้าก็มองว่าดีเช่นกันขอไม่ทำนายอะไรเยอะแล้วกันนะโดยรวมขึ้นดีแค่อย่าไปเหลืองกับมันแล้วก็อย่าไปทุกข์กับมันเปิดย้ำอีกทีหนึ่งเห็นไหมกิ่งฟ้ามองว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงไปสู่ทางที่เลิศขึ้นดีขึ้นเด่นขึ้นประมาณนี้นะคะยิ่งใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นเทคโนโลยีต่างๆการเดินทางไม่อยู่ติดกับที่ ยิ่งดีด้วยเช่นกันนะคะ ทำนายแค่นี้พอนะคะอย่าทำนายอะไรเยอะเดี๋ยวมันจะเสียอันเนี้ยดีแล้วนะคะเรามาดูเรื่องการเงินกันเลยดีกว่า การเงินของคุณเนี่ยถึงแม้งานของคุณดีแต่มีเหตุต้องใช้ตังค์ค่อนข้างจะพอสมควรนะคะคือไพ่มันขึ้นว่าถ้าสมมติคุณมีเหตุเรื่องการเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณให้มันดีขึ้นได้ด้วยนะคะหรือมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณหรือคุณอาจจะต้องไปเปย์ให้กับคนอื่นนะคะมันอาจจะเป็นเงินไหลเพราะว่าคุณต้องไปให้กับคนอื่นนั่นเองแต่กิ่งฟ้ามองว่าคุณมีกินมีใช้ค่ะไม่ถึงขั้นอับจนหรือไม่มีกินนะคะคือยังอยู่รอดทั้งเดือนนะคะคือไม่ต้องห่วงแต่มีเหตุต้องใช้ตังค์เยอะพอสมควรฉะนั้นกิ่งฟ้านะคะอยากให้คุณทุกครั้งที่ทำบุญไม่ว่าจะบุญอะไรก็ตามแต่นะคะให้กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเราที่พักอาศัย หรือว่าที่ทำงานรวมถึงสัมมาอาชีพครูบาอาจารย์ที่เราทำให้เรามีอยู่ถึงทุกวันนี้บุพการีพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนที่มีพระคุณนะคะทั้งที่เราจำได้หรือจำไม่ได้ก็ตามแต่และสิ่งสัตว์ไปก็คือพวกเจ้ากรรมนายเวรทั้งในอดีตชาติถึงชาติปัจจุบันทั้งที่ข้าพเจ้าจำได้หรือจำไม่ได้ก็ตามแต่ให้เรากรวดน้ำเป็นประจำนะคะ เนี่ยคือกวดบทอิทังเมยตินางหนตุก็ได้บททั่วๆไปก็ได้คุณหรือว่าคุณไปหาในอินเทอร์เน็ตนะเขียนว่าบทกรวดน้ำแบบยาวของแม่ชีทศพรย้ำนะบทกรวดน้ำแบบยาวของแม่ชีทศพรไปหาเองใน Google นะคะมันจะยาวมากนิดนึงนะต้องใช้น้ำประมาณ 4-5 ลิตรนะคะหรือถ้าบางคนขี้เกียจอาจจะน้ำ1ลิตรคือน้ำเหมือนขวดโค้กอะค่ะแต่เราเอาน้ำโค้กออกเราเอาใส่น้ำเปล่าบริสุทธิ์นะคะใส่เข้าไปนะคะแล้วก็กรวดน้ำเป็นประจำนะคะคือจริงๆกิ่งฟ้าจะใช้บทของแม่ชีทศพรเดือนละ1ครั้งเพราะมันยาวมากกิ่งฟ้าบอกตรงบางทีก็ไม่สามารถกรวดได้ยาวขนาดนั้นนะคะก็คือเราอาจจะใช้น้ำแค่ขวดเดียวนะคะแล้วก็อ่านนะคะเป็นของบทของแม่ชีทศพรนะคะเพื่อเป็นการแบบเหมือนรวบยอดว่าบุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาตลอดเดือนกันยายน2560เนี่ยเราขอใช้บทของแม่ชีทศพรในการกรวดน้ำอันนี้ประมาณนี้ก็ดีนะคะคือมันจะทำให้เสริมเรื่องการเงินแล้วสิ่งต่างๆของคุณยิ่งดียิ่งขึ้นนะคะโอเคเรามาดูเรื่องความรักสำหรับคนโสดกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับคนโสดนะคะ กิ่งฟ้ามองว่าอยู่โสดไปก่อนดีกว่าเพราะไพ่มันยังขึ้นความกลัวหรือว่าคนที่เข้ามายังเป็นคนเจ้าชู้หรือคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือว่าเขาอาจจะยังโสดไม่จริงหรือว่ายังไม่ได้อยากขาดกับคนรักของเขาจริงๆนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าคุณจะเป็นมือที่3เขาโดยที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่อย่าผิดศีลข้อ3นะคะฉะนั้นเขารู้ว่าเขามีคู่อยู่แล้วถอยห่างเลยค่ะแต่ถ้าคุณไม่รู้ก็ไม่ผิดแต่กิ่งฟ้ามองถ้ารู้แล้วยังจะคบต่อหรือคุยต่อคุณนั่นแหละผิดนะคะไม่ใช่เขานะคะเพราะว่าไพ่ยังขึ้นว่าคุณอยู่โสดไปก่อนในช่วงนี้คือยังถ้ามีคู่ในตอนนี้บอกเลยไม่ดีหรือว่าคุณไปเจอคนที่หลอกลวงคุณน่ะเพราะไพ่อย่างเงี้ยขึ้นว่าคุณควรกลัวเขาเอาไว้หรือคุณอาจจะกลัวอดีตกรรมที่มันอาจจะซ้ำเติมเดิมนะคะก็เลยยังไม่ยอมมีคู่ก็ได้หรือยังไม่พร้อมที่จะมีใครใหม่ก็ได้หรืออาจจะคิดกับถึงคนเก่าก่อนนะคะเลยไม่กล้ามีใหม่นะคะกิ่งฟ้าเราบอกว่าโสดไปก่อนดีที่สุดอย่าเพิ่งมีคู่นะคะแล้วก็เรามาดูสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะว่าเป็นอย่างไร ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะคือมันอาจจะ ไม่ค่อยเห็น ซึ่งกันและกันไม่ค่อยเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะต้องขออภัยเรื่องสุนัขเห่านิดนึงนะคะมันอาจจะเข้ามาในกล้องหน่อยเนาะ ไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสที่จะทะเลาะกันรุนแรงหรือมีเหตุที่ทะเลาะกันทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดใจหรือว่ามีบางอย่างที่คุณไม่สามารถระบายกับเขาได้หรือว่าพูดไปก็กลัวจะมีปัญหากันมันทำให้คุณรู้สึกว่า อยากให้มีคนมาช่วยปลอบเราหรือว่าให้คำแนะนำเราแต่คนคนนั้นอาจจะไม่อยู่ให้ช่วยเหลือหรือว่าอยู่เป็นกำลังใจให้เราแปลว่ามีการละเลยกันเกิดขึ้นหรือว่าเนี่ยถ้าสังเกตเหมือนดวงวิญญาณไพ่ขึ้นมือที่3เข้ามามันแปลว่าคุณอาจจะไม่ค่อยเห็นใจซึ่งกันและกันหรือว่าไปเห็นแก่ตัวจนเยอะเกินไปจนลืมว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะหรือว่าปฏิบัติกับเขาโดยการใช้อารมณ์นะคะข่มซึ่งกันและกันนะคะไม่ค่อยเห็นหัวซึ่งกันและกันกิ่งฟ้ามองว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนความคิดต่างๆสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนสิ่งที่กิ่งฟ้าทำนายเป็นแค่คำเตือนไม่ใช่ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นอย่าไปคิดแบบนั้นว่าเฮ้ยฉันกิ่งฟ้าทำนายฉันจะต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆไม่ใช่นะคะคือมันเป็นแค่คำเตือนเฉยๆฉะนั้นก็ถนอมน้ำใจถนอมคำพูดถนอมจิตใจนะคะเราอย่าไปพูดกับเขาในสิ่งที่เราก็ไม่อยากได้ยินเหมือนกันบางคนเนี่ยไม่ถนอมซึ่งกันและกันเลยน้ำใจเนี่ยคือพูดอะไรออกไปแล้วคือบางทีคนฟังมันจำได้แต่ไอ้คนพูดบางทีมันไม่จำนะคะฉะนั้น เรามาระวังเรื่องการเจรจาหรือคำพูดต่างๆของเราด้วยยิ่งดีนะคะเรามาดูเรื่องการทำบุญกันเลยดีกว่า เรื่องการทำบุญนะคะแนะนำนะคะไปทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่อง การบวชพระหรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การศึกษาเล่าเรียนของ พระสงฆ์สามเณรก็ดีนะคะ เป็นการหยอดตู้ก็ได้ช่วยเหลือก็ได้เพราะที่ไหนมีแบบมีหยอดตู้บอกว่าเป็นค่าเรียนค่าศึกษาของพระสงฆ์สามเณร หรือว่าไปทำเกี่ยวกับเรื่องการบวชพระใหม่นะคะจะยิ่งได้บุญนะคะจะยิ่งเสริมเรื่องการงานการเงินความรักของคุณได้ยิ่งดียิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ โอเคฉะนั้นแต่ที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านอย่าลืมนะพ่อแม่บุปการีหรือคนที่มีพระคุณสำคัญที่สุดเลยค่ะส่วนเรื่องพระคาถานะคะที่กิ่งฟ้าอยากให้ทุกท่านได้สวดกันนะคะขอหยิบเอามาเป็นหนังสือเลยนะคะชื่อว่าคาถาธารณปริตนะคะอันนี้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะก็ไปเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตนะคะชื่อว่าพระคาถาธารณปริตนะคะ บางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินพระคาถานี้ด้วยซ้ำไปนะคะคือพระคาถานี้กิ่งฟ้าท่องเป็น เกี่ยวกับเรื่องสติปัญญาเรื่องคนเมตตาต่างๆกิ่งฟ้าจะท่องเป็นประจำคือเขาเรียกว่าสวดมนต์ตรงเนี้ยเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ถ้าเราไม่เหนื่อยมากจนเกินไปก็จะท่องนะคะเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ถือว่ายาวพอๆกับ ชินบัญชรยาวกว่านิดนึงยาวกว่าชินบัญชรหน่อยนึงนะคะเริ่มต้นก็คือนะโมสามจบแล้วก็จะเป็นพุทธานังชีวิตตสะนักสักกาเกนจินะคะคือมันจะเริ่มพุทธานังนะคะชีวิตตัสสะนะสักกาเกนจินะคะไปหาใน Google เอานะคะ ถ้าไม่ทันก็ย้อนไปฟังที่กิ่งฟ้าสวดเมื่อกี้แล้วก็ไปเสิร์ชใน Google นะคะแล้วก็ท่องบทนี้แหละสวดบทนี้เป็นประจำจะช่วยเสริมเรื่องต่างๆในเดือนนี้ให้กับคุณจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่ากิ่งฟ้าบอกว่าคุณสวดแค่นี้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นมันไม่ใช่ค่ะคุณต้องอาราธนาศีลห้าและ แผ่เมตตาด้วยตอนจบนะคะต้องแบบอรหังสัมมาต่างๆด้วยถ้าคุณเป็นคนพุทธแนะนำว่าให้สวดเป็นประจำไม่ใช่ว่าสวดเฉพาะเดือนนี้ที่กิ่งฟ้าบอกไม่ใช่ค่ะแต่เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่กิ่งฟ้าบอกสวดเน้นย้ำไปเท่านั้นเองนะคะแต่แค่ว่าบทเหล่านี้จำเป็นจะต้องสวดเป็นประจำถึงจะดีไม่ใช่ว่าสวดเดือนนึงกิ่งฟ้าเดือนหน้าบอกกิ่งฟ้าบอกไม่ต้องสวดคุณก็ไม่สวดไม่ใช่นะคะก็คือเราต้องมีความสม่ำเสมอในการสวดมนต์ไม่ใช่ว่าสักแต่สวดเพราะว่าให้อยากจะให้ชีวิตดีขึ้นอย่างเดียวสวดเพราะว่าเป็นสติปัญญาหรือว่าให้สิ่งต่างๆมันราบรื่นขึ้นในชีวิตใช่แต่เราสวดแล้วแบบบางคนบอกอ๋อสวดมนต์แล้วดีขึ้นสวดมนต์แล้วชีวิตสงสัยจะดีขึ้นรวยขึ้นถูกหวยอันนี้กิ่งฟ้าบอกเลยไม่คุณอย่าสวดเลยดีกว่านะคะตรงๆเลยนะคะอย่าไปสวดแล้วหวังผลถ้าคุณหวังผลในเรื่องสติปัญญาและความนิ่งและความใจเย็นมากขึ้นสวดเถอะนะคะถ้าหวังเรื่องอื่นๆให้โชคให้ลาภเลยต่างๆอย่าสวดนะคะเพราะว่าคุณสวดไปก็ไม่เห็นผลหรอกค่ะเพราะว่าคุณมีแต่ความโลภเข้ามาในชีวิตนะคะกิ่งฟ้าเลยบอกว่าอย่าถามกิ่งฟ้าว่าสวดมนต์ดีไหมไม่งั้นกิ่งฟ้าจะพูดทำไมทุกๆเดือน ย้อนไปฟังเลยนะตลอด1ปีที่กิ่งฟ้าได้ทำนายมาใน YouTube กิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าการสวดมนต์สำคัญการดูแลพ่อแม่สำคัญที่สุดหรือบุพการีหรือคนที่มีพระคุณเนี่ยสำคัญที่สุดค่ะฉะนั้นกิ่งฟ้าขอฝากไว้แค่นี้ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่คิดดีทำดีหรือว่าพูดดีนะคะโพสอะไรเรื่องราวดีๆลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะมันย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่มันจะตีกลับเข้าหาคุณแต่ถ้าคุณทำแต่สิ่งแย่ๆพูดแต่สิ่งแย่ๆว่าร้ายคนอื่นนะคะหรือว่าว่าคนบริสุทธิ์นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้กรรมมันย่อมมีจริงนะคะแต่การที่ถ้าเราโดนกระทำกลับมาเป็นแบบนี้หรือว่าโดนนินทาว่าร้ายโดนว่าหรือว่าโดนโกงโดนอะไรก็ตามแต่โดนหักหลังให้เราคิดซะว่ามันเป็นกรรมของเราที่เคยไปกระทำเอาไว้ในอดีตชาติหรือว่าเคยไปทำเขาไว้ เราก็แค่ชดใช้กันไปแล้วก็อโหสิกรรมให้กับเขามันอาจจะยากนะคำพวกนี้การปล่อยวางมันพูดง่ายเนาะว่าปล่อยวางเหอะแต่มันยากใช่แต่เราต้องควบคุมในการนั่งสมาธิสวดมนต์พวกเหล่านี้มันจะทำให้เราค่อนข้างมีสติไวขึ้นกว่าคนอื่นเขานะคะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่อยู่เหนือคนอื่นเขาโดยการว่ามีสติมากกว่าความนิ่งความสงบสยบความเคลื่อนไหวดีที่สุดนะคะ ถ้าคุณโดนกระทำในสิ่งไม่ดีคุณก็ต้อง ไม่จองเวรจองกรรมคือกรรมระงับด้วยการไม่จองกรรมนั่นเองนะคะฉะนั้นขอฝากไว้แค่นี้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันเดือนหน้านะคะ